สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผม <coughs> สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม มากินครับก้อยส้มครับพี่น้อง ก้อยส้มนะพี่น้องเด้อ ก้อยงัวครับก้อยส้มนะครับผมครับ ต้มครับพี่น้องอันนี้เป็นต้ม ต้มหัวครับพี่น้อง ซื้อหัวงัวนะเพิ่นมื้อเช้าครับหัวหนึ่งครับสี่ร้อยกว่าบาท กะ มาต้มครับกับซื้อเนื้อโลนึงครับผม มาต้มมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินนำกันครับผม กะ <coughs> ก่อน กิน ของข้าวกะ ขอแก่ข้าวนะพี่น้องเด้อครับผมกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องครับ มันสิได้เวลากินมันสิได้บ่ข้าวพี่น้องเนาะครับเข้าใจเด้อ พอเป็นกระแสครับพี่น้อง <coughs> กะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อครับ ขอโทษหลายๆ กะ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดเข้ามาแล้วกะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะพี่น้องกดติดตามนะครับผมช่องขุนอิน สตอรี่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้นะพี่น้องเด้อครับสิได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ในโอกาสต่อไปครับผมนะครับผมกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม กะ เป็นน้ำสมุนไพรครับพี่น้อง แซ่บครับผม <coughs> มาพี่น้อง มากินน้ำกันครับ ข้าวเหนียวเต็มกองเลยพี่น้อง <laughs> มามา เป็นก้อยส้มครับพี่น้อง <coughs> บ่ใส่เลือดครับเป็นก้อยบางนาวครับพี่น้อง เป็นก้อยบางนาวเด้อพี่น้องเด้อ คำแรกแหกมันครับ ลูกโดดเอาลูกโดดซะน้ำเลยพี่น้อง เป็นข้าวเช้าได้พี่น้องเด้อนี่อยากสวยหน่อยครับ สามโมงกว่าสี่โมงแล้ว แซ่บพี่น้อง เป็นเนื้อฟักนะครับพี่น้องฟักให้ละเอียดครับผม นี่ครับเพื่อพี่น้อง เขาติดมือครับ เป็นสามเขาเขาจะมา ว่านเขาไว้ <coughs> เกิดขึ้นมาหอยกินพี่น้อง หาการมาสาม ลูกโดดครับพี่น้อง ผักแกงกับน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องเอ้ย กรอบพลังครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศได้พี่น้องกินอยู่ในบ้านครับ แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ คนมาพูดกันได้พี่น้องเด้อ บางคนก็มักก้อยขมครับ บางคนก็มักก้อยส้ม
แม่
ตัว
หาให้กินเลยเด้อ กินหากินไปพัน
ครับผมครับครับครับเดี๋ยวกินของครับนั่งกินของน้องไป สำหรับผม กินยังไงครับส้มก็ได้ขมก็ดีครับพี่น้องข้อสกปรก <laughs> ลองต้มครับ ต้มเปื่อยๆแล้วก็แล้วแตะซีนนะพี่น้องเด้อไม่ใส่น้ำซุปครับ หัวครับหัวงัวครับซื้อสี่ร้อยกว่าบาท เยี่ยมพี่น้อง ต้มนี่ครับ ปรุงสมนะพี่น้องเด้อ คนยินมักสมๆครับ ปรุงใส่บักนาวครับพี่น้องใส่บักนาวบ่สิบ่ใส่ดีพี่น้อง ออกสมๆแล้วก็ใส่พริกนิดหน่อยใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลา แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับเพราะน้ำต้มมันจะมีความนัวในตัวของมันอยู่แล้วครับผมเป็นน้ำซุปครับพี่น้อง น่าจะเขากินมือพี่น้อง ไปสามเขาเล่นตัวมือเศร้าครับผม ผักคุณเลิศครับ ภาษากลางคนอื่นใบชะพูพี่น้องนะ อันนี้กินกับหยังกับแซ่บครับพี่น้องกับตำหุ่งกับแซ่บ นั่นแท้อ้อมใส่หนองงัว คือกันเป็นเลขสิบสองครับ อันนี้เป็นใบตีนเป็ดได้พี่น้อง ผมว่าแม่นครับว่ามันตีนเป็ดใบมันเป็ดครับพี่น้อง <coughs> มันเป็ดมันปูกับมันครับ <coughs> เป็นผักกินปลาพี่น้อง รสชาติเป็นหยอกมันมันจังเลยพี่น้อง แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บ โอ้นายเขาติดมือพี่น้อง ไปเล่นต้ม <laughs> เล่นต้มแต่เช้าเลย <coughs> เขาว่านไว้หอยกินพี่น้อง ไม่อยากใส่สารเคมีไม่อยากขาเพิ่น กับปล่อยเพิ่นกินไปครับพี่น้อง เหลือจำได้ก็ค่อยกินเฮาครับ มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับ อืม โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้เป็นมะเขือคืนนะพี่น้อง มะเขืออืดคืนหน่วยอ่อนเพิ่นครับผม กินกับลาบกับก้อยเข้ากัน รสชาติเพิ่นออกเฟื่อนๆหน่อยนึงพี่น้อง ครับ อันนี้หอมเปรย์ครับพี่น้อง หอมใบเลื่อยที่เพิ่นเอิ้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านคุณอินห้อง หอมเปรย์ครับพี่น้อง สลัดไปก่อย เห็นไหมพี่น้อง อยากมืดจังหน่อยพี่น้อง ภายในเฮียนในบ้าน ทั้งมื้อนี้อากาศก็ครึ้มครับพี่น้อง ท้องฟ้าครึ้ม <coughs> แสงบ่เป็นใจครับ ก็พักหลายพี่น้อง หลายก็ตลาดเลย เนี่ยอันนี้คือผักเมฆครับพี่น้อง เก็บมาตะบานน้องสาวครับน้องสาวเขาปลูกไว้ เตรียมล้างบ้านเลยพี่น้องพักกินกับลาบ เวลามีลาบมีก้อยกะ <coughs> ย่างไปเก็บไปลอยของเขา <laughs> หอมหินหินดีพี่น้องผักเมฆ ตามป่าตามธรรมศาสตร์ไม่ค่อยมีได้พี่น้องเด้อสมมติมันดับแนวหมดครับผม ผักต่างๆก็ต้องปลูกกินเอง เอามาปลูกไว้น้ำหัวน้ำห้าวครับอย่างละต้นสองต้นครับพอได้เก็บกิน ไปหาเก็บน้ำปลาสมุนมันก็ หายากครับ ดับดับนั่นแล้ว คน บางปลูกบางป้าปลูกไว้ปลูกมันหมด ต้องมาปลูกน้ำหัวน้ำ บาดน้ำเพื่อน้ำสั้นห้องครับว่าได้กินอย่างละต้นสองต้น ว่ามีผักติ๋วน้ำพี่น้องเก็บผักติ๋วมาน้ำ อันนี้ก็ผักติ๋ว ปกติตะกี้น้ำปลาเบิดพี่น้อง น้ำปลานี่ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยาก ไม่ค่อยมีพี่น้อง ก็อยากห้างต้องมาปลูกเองครับพี่น้องเอามาปลูกไว้หลังบ้าน เอามาแต่บ้านน้องสาวคือเก่าพี่น้อง <laughs> รักของเขา ดอกคนซุปกระแซบด้วยพี่น้องผักติ๋ว อิ่มเลยดิพี่น้อง เหลี่ยมเลยมั้ย ต้นนี้เป็นสะเดาพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีดอก ไปกินใบมันเลยพี่น้องกินยอด ขมมือเก่าพี่น้อง ขมมือเก่า กินสดๆเลยพี่น้อง แบบบ่ลวกบ่เผาบ่กี้เลย รสชาติเพิ่นก็ ขม ผู้มักขมก็สิว่าแซ่บพี่น้อง คันผู้บ่มักขมกินลงไปก็สิเบี้ยวปากเบี้ยวคาง <laughs> คือของกินแซ่บมันอยู่กับผู้มักนะพี่น้องเนาะ ต้มกับบ่ทันเปื่อยไปเลยพี่น้องแต่ว่าก็พอกินได้ ฝากมาเฮ็ดคลิปเดี๋ยวจะไปเฮ็ดงานครับผมเดี๋ยวจะบ่ทันการ เนื้อเพิ่นหลายอยู่ได้อพี่น้องเด้อหัวงัวสี่ร้อยก็พอซื้อครับคุ้ม มันมีสมองมกสมองความ เดี๋ยวกินหนา ปิ้งไว้แล้วครับสมองมกมาแล้ว เดี๋ยวกินหนาสิมากินให้พี่น้องเบิ่งครับผม มกสมองงัวครับ คือสมองเพิ่นเนี่ย แยกออกมกต่างหากครับพี่น้องบ่ต้มน้ำกันนะพี่น้องนะ ผ่าแล้วก็แยกออกนะครับพี่น้อง ใส่ไปตองใส่ผักอีตูหมกหอมๆปิ้ง ใส่ตะไคร้ หากินยากได้พี่น้องเด้อพอตัวหนึ่งมันจะมีแค่ตัวเดียวอันเดียวครับพี่น้องสมองงัวครับ มันจะมีแค่อันเดียว มัน หากินยากได้พี่น้องเด้อมันบ่คือเนื้อครับ เนื้อนี่มันหลายตัวหนึ่งกะ กินได้หลายคนครับคือมันหลายครับมันเขาเจ้าขาขายมันก็ ปันกันได้หลายคน แต่สมองมันนี่ไม่มีมันบ่หลายพี่น้องไม่ใช่สมองเหนียวแค่แค่กับซ้ำกำปั้นสองกับสองกำปั้นประมาณนี้ครับผมตัวใหญ่แล้วแต่หัวหน่อยหัวใหญ่ มันเป็นของหากินยากว่าไง ส่วนมากคนบ่ขายจำพี่น้อง เขาเจ้าไปกินเองครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าครับ สี่โมงเลยประมาณครับสี่โมงเช้า <laughs> ข้าไปหาสามเขา กะ เพื่อจะได้กินกับสวยพี่น้อง อืมแซ่บ อันนี้เปิดหน้าต่างนะครับพี่น้องกินในห้องเปิดหน้าต่าง แสงมันสะท้อนออกมากับภาพอาหารต่างๆอาจจะสะท้อนแสงในพี่น้องเด้อ ครับ ขอโทษขออภัย ข้างนอกมันครึ้มครับ แล้วก็ บ้านติดถนนรถแล่นผ่านไปผ่านมาก็เลยไปอยากไปข้างนอกครับพี่น้อง อย่างเสียงมันรบกวน ก็เลยเห็นในเฮียน ผักอะไรอะไรอย่างพี่น้องเอ้ย ครับ ธรรมดาครับพี่น้อง กินก้อยกินลาบมันก็ต้องมีผักเนาะ ถ้าไม่มีผักมันบ่มันบ่คือดิพี่น้อง คุณเลิศ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับอยากให้คุณอิน กินนี่อย่างให้เบิ้งนะครับผม กะคอมเมนต์มาใต้โพสต์ได้พี่น้อง คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะ อันใดที่คุณอินกินได้คุณอินก็สิ หามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะพี่น้องเด้อ แซ่บตั้งแต่คำแรกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำซุปเพิ่นก็แซ่บพี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วข้างนี้เป็นข้าวสลัดเลยพี่น้องนะ อิ่มแล้วครับ กินมาหมดคือเก่า <coughs> ลาบเต็มจานเนาะพี่น้อง ก้อยเต็มจานแล้วก็ต้มก็เต็มถ้วย ครับสุดท้ายครับพี่น้อง เพื่อพี่พี่น้องครับผม แซ่บจนคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ติดแขวครับพี่น้อง <laughs> เผามากแขวบ่ค่อยดีพี่น้อง กินหยังกับติดฟันเลยพี่น้องเอ้ย ยำบ่ขาดกัดตีส่งเอาเลยพี่น้องเลย <laughs> คำสุดท้ายครับพี่น้อง ก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้พี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามา รับชมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะพี่น้อง ให้ ขุนอินเนี่ยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามนะครับผมกดแชร์กดไลค์นะครับผมหรือกด Subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะพี่น้อง Subscribe เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม <coughs> เวลา <coughs> มีคลิปใหม่ๆอัปเดตมันก็สิเตือนเข้ามาครับพี่น้อง ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับผมลำลำรวยๆครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ